สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีข่าวดีมาบอก เราเปิดเพจใหม่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามมาพูดคุย มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไปด้วยกัน ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่2ที่พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่เสมอ แอดมินปักหมุดใต้ลิงก์คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ แล้วเราไปพบกันนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรคารลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เป๊ปเย้ยหงแดงไม่มีทางทำแต้มทะลุ100 แต้มเหมือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับมั่นใจลิเวอร์พูลไม่มีทางทำลายสถิติ100 แต้มของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความมั่นใจว่าสถิติเก็บ100 คะแนนในพรีเมียร์ลีกของทีมของเขานั้นจะยังคงอยู่คงกระพันแม้ว่าลิเวอร์พูลจะทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ แมนซิตี้นะครับสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเก็บ100 คะแนนเต็มในฤดูกาล 2017-2018 ซึ่งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกจากทั้งหมด 6 สมัยภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลา แม้ว่าความหวังในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 5 ติดต่อกันของแมนซิตี้จะลิบหลีลงหลังจากทำผลงานได้ไม่ดีในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและมีคะแนนตามหลังจากฝูงอย่างลิเวอร์พูลถึง 16 คะแนน ถึงแม้ว่าหงส์แดงนะครับจะคว้าแชมป์ได้ในที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถทำลายสถิติ 100 คะแนนของแมนซิตี้ได้แล้วเป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวเราทำลายทุกสถิติในอังกฤษใครจะทำ100 คะแนนได้ในฟุตบอลยุคนี้ผมยังรออยู่นะ หรือ4แชมป์สมัยติดต่อกันผมก็ยังรออยู่นะ พวกคุณต้องเจอกับทีมอย่างบอร์นมัธฟูลแลมและวูฟมาตรฐานต่างๆเราเป็นคนกำหนดลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เป็นไงพวกเขาทำ100 คะแนนไม่ได้แล้ว ได้แค่99 แต้มแต่ไม่ใช่100 คะแนน อย่างไรก็ตามเป๊ป กัวร์ดิโอลายอมรับว่าแมนซิตี้ทำงานได้ตกลงไปในฤดูกาลนี้เนื่องจากคู่แข่งพัฒนาขึ้น เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวว่าผมถามกุนโดกันเมื่อวานนี้ว่า2 ปีก่อนคุณอยู่ที่นี่คุณไปบาร์เซโลนา1 ปีแล้วกลับมาคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงในพรีเมียร์ลีกไหม กุนโดกันตอบว่าเปลี่ยนไปมากความแตกต่างนั้นเหลือเชื่อมันคือความจริงทีมต่างๆดีขึ้นมากในทุกๆด้านพวกเขาเตรียมตัวมาอย่างดี เราทำผลงานได้ไม่ดีเพราะมีอาการบาดเจ็บที่เราเจอมีผู้เล่นหลายคนที่ลงเล่นไปหลายนาทีพวกเขาเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจแต่พวกเราก็สมควรที่จะมีฤดูกาลที่แย่เราสมควรที่จะไม่เป็นเหมือนที่เราเคยเป็นพวกเขานักเตะเป็นมนุษย์มันเกิดขึ้นได้เราไม่สม่ำเสมอแล้วเราไม่มีผู้เล่นที่ดีที่สุด นี่เป็นครั้งแรกที่ผมและผู้เล่นหลายคนอยู่ในสถานการณ์นี้แต่เราต้องยอมรับมันและตระหนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นไม่ปกติ เป๊ป กัวร์ดิโอลารู้สึกว่าความแตกต่างจากฤดูกาลก่อนๆคือแมนซิตี้ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากการครอบครองบอลได้ เขากล่าวว่าผมยอมรับได้เมื่อคู่ต่อสู้ได้บอลผมจะต้องเจ็บปวดแต่ตอนนี้เรากำลังเจ็บปวดเมื่อเราได้บอลมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและตอนนี้ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เรากำลังเจ็บปวดเพราะเราเป็นมนุษย์ ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นที่แมนซิตี้ทำผลงานที่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานตามความคาดหมายความหวังในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของพวกเขาก็ดูจะลิบหลี่และจากผ่านเข้ารอบเพย์ออฟมาอย่างหวุดหวิดในอันดับที่ 22 แมนซิตี้จะต้องเอาชนะเรอัลมาดริดในเลกที่ 2 ที่สเปนในสัปดาห์หน้าให้ได้หลังจากแพ้มาก่อน 3-2 เพื่อผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย อย่างไรก็ตามพวกเขายังมีความหวังในรายการอื่นๆโดยผ่านเข้ารอบ 5 ในศึกเอฟเอคัพและเป๊ปกัวเดล่ายังหวังที่จะประสบความสำเร็จในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกในช่วงซัมเมอร์นี้ มีการถามว่าทีมจากยุโรปจะจริงจังกับรายการชิงแชมป์โลกที่ขยายเป็น 32 ทีมของฟีฟ่ามากแค่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากช่วงเวลาที่สั้นก่อนเริ่มฤดูกาลอย่างไรก็ตามเป๊ปกัวเดล่าย้ำว่าเขาจะให้ความสำคัญกับรายการนี้มากกว่าพรีเมียร์ลีกเมื่อถูกถามว่าเขาจะพักผู้เล่นหรือไม่เขาตอบในงานแถลงข่าวว่าไม่ผมไม่คิดอย่างนั้น ที่นั่นจะเป็นช่วงซัมเมอร์เราจะไปกับครอบครัวเราจะต้อนรับบางคนจากอะคาเดมี่และเราจะฝึกซ้อมเมื่อเราต้องฝึกซ้อมและเตรียมตัวสำหรับทีมมันสำคัญต่อสโมสรทั้งในด้านการเงินและศักดิ์ศรีหลังจากนั้นเราจะดูว่าจะให้เวลาพิเศษเพื่อให้มารายงานตัวช้าลงหรือไม่ อาจจะเป็นเกมแรกๆของพรีเมียร์ลีกบางคนจะมาถึงช้ากว่าเล็กน้อยเราจะดูว่าผู้คนจะมาถึงอย่างไรและผู้คนบางคนจะได้ลงเล่นกี่นาที เวนเกอร์ยกซาลาห์แข้งคนโปรดนอกอาร์เซนอลฟอร์มแรงต่อเนื่องแม้ไร้เจอเก้นคล็อป ตอนนั้นกุนซือไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับอาร์แซนเวนเกอร์ชื่นชมแข้งเทพหงแดงโมเมดซาลาห์ว่ายืนระยะความเก่งได้อย่างยาวนาน อาร์แซนเวนเกอร์อดีตผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ผู้เป็นตำนานก็มาเปิดเผยว่าโมเมดซาลาห์ปีตัวเก่งของลิเวอร์พูลคือผู้เล่นคนโปรดของเขาในบรรดานักเตะนอกสังกัดปืนใหญ่ เวนเกอร์ให้สัมภาษณ์กับ Goal.com นะครับโดยในตอนแรกเขาจัดอันดับให้ซาลาห์อยู่อันดับที่ 5 ของผู้เล่นที่เขาชื่นชอบแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจยกให้ซาลาห์ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 พร้อมกับกล่าวชื่นชมซาลาห์ว่า ตอนนี้ผู้เล่นคนโปรดของผมคือซาลาห์เขาสามารถรักษาฟอร์มการเล่นในระดับสูงได้อย่างยาวนานแม้จะมีนักเตะดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นอย่าง รามินยามาลหรือโคพาเมอร์เกิดขึ้นมามากมาย ซาลาห์กำลังโชว์ฟอร์มอย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปโดยซาลาห์ยังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับหงแดงในการพาลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ ก่อนหน้านี้ซาลาห์เคยเปิดเผยว่าเขาได้รับคำแนะนำจากเวนเกอร์เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างผู้เล่นที่ดีกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมซึ่งเวนเกอร์ได้ให้คำแนะนำว่าผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจะจดจ่ออยู่กับเกมตลอดเวลาแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็ตาม ซึ่งซาลาห์ก็นำคำแนะนำนี้มาปรับใช้กับการเล่นของตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในแข้งเทพแห่งยุคอย่างที่เห็นในทุกวันนี้นะครับ ด่วนซาลาห์ตั้งเดดไลน์หงแดงต้องต่อสัญญาฉบับใหม่ภายในเดือนมีนาคม สื่ออียิปต์เปิดเผยนะครับว่าโมรอข้อเสนอสุดท้ายหากไม่พอใจก็พร้อมลาแอนฟิลด์ อนาคตของโมซาลาห์ปีตัวเก่งของลิเวอร์พูลยังคงคลุมเครือแม้ว่าเจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมพาหงแดงลุ้นความสำเร็จในกันนี้แต่การเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ยังกลับไม่มีความคืบหน้า ล่าสุดนะครับสื่ออียิปต์อย่างมาซาราวีรายงานมาว่าซาลาห์ได้ตั้งเดดไลน์ให้กับลิเวอร์พูล ยื่นข้อเสนอสุดท้ายภายในเดือนมีนาคมนี้โดยอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดที่ระบุว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายสงบศึกชั่วคราวและเดือนมีนาคมจะเป็นเดือนแห่งการตัดสิน รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับซาลาห์พิจารณาซึ่งเป็นตัวกำหนดอนาคตของสตาร์อียิปต์รายนี้โดยหากซาลาห์ไม่พอใจกับข้อเสนอก็พร้อมที่จะออกจากถิ่นแอนฟิลด์มีรายงานว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียยื่นข้อเสนอท้าบทามซาลาห์แล้วเช่นเดียวกับปารีสแซงต์แชร์แมงก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของซาลาห์อย่างใกล้ชิดปัจจุบันซาลาห์เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลไม่ถึง6เดือนทำให้สามารถเจรจากับสโมสรต่างประเทศได้อย่างอิสระ อย่างไรก็ตามการที่ซาลาห์ยังไม่ได้เริ่มต้นเจรจากับทีมอื่นอย่างจริงจังแสดงเห็นว่าเขายังคงให้ความสำคัญกับลิเวอร์พูลเป็นอันดับแรกและรอคอยข้อเสนอที่ดีที่สุดแต่หากหงแดงไม่สามารถยื่นข้อเสนอที่ตรงใจให้กับซาลาห์ได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่สตาร์ทีมชาติอียิปต์รายนี้นั้นจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้นะครับ พร้อมลุยซัมเมอร์แม้มองดังเปิดเผยเชลซีแอบสนเคลเลอเฮอร์ มิกบาวนะครับอดีตหัวหน้าแมวมองของแมนยูเปิดเผยกับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าเชลซีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเควินเคลเลอเฮอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิดและอาจเดินหน้าคว้าตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ เคลเลอเฮอร์ในวัย 26 ปีนะครับมีแนวโน้มอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังตกเป็นตัวเลือกมือ 3 ของทีม ภายหลังจากการเข้ามาของเจอจิมมามาร์คดาซิมิลีแม้จะได้ลงเล่น 17 เกมในฤดูกาลนี้ในช่วงที่อลิซงเบเกอร์บาดเจ็บแต่โอกาสก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งในยุคของอาร์เนสล็อตดูจะเป็นไปได้ยาก มิบาวเปิดเผยนะครับว่าพวกเขากำลังจับตาดูเคลเลเฮอร์จากลิเวอร์พูลผมคิดว่าก็เป็นผู้รักษาประตูที่ดีและจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเชลซีเมื่อใดก็ตามที่เขาได้ลงเล่นเขาก็สามารถแสดงฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจได้และไม่เคยดูเหมือนว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญนั่นคือระดับของเขา พร้อมกับกล่าวเสริมว่าสิงห์บลูมีปัญหาเรื่องความมั่นใจในตัวโรเบิร์ตซานเชสแล้วรู้ว่าพวกเขาก็ไม่กลัวที่จะทุ่มเงินก้อนโตอีกครั้งเพื่อนำผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์ดังนั้นพวกเขาจะคอยจับตาดูสถานการณ์ของเคลเลอร์ถ้าเขาพร้อมย้ายเชลซีก็น่าจะเป็นหนึ่งในหลายทีมที่สนใจและผมคิดว่าเขาจะทำได้ดีมากกับที่เชลซีนะครับ บทเรียนที่ดีสล็อตเตือนโจนนะครับไม่จำเป็นจะต้องเดือดเพื่อทีมเสมอไป ทำเพื่อทีมในแบบอื่นอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับระบุมันเป็นเรื่องที่ดีที่เคอร์ติส โจนพร้อมทำเพื่อทีมแต่บอกว่ามันมีอีกหลายวิธีในการทำแบบนั้นไม่ใช่แค่การพุ่งที่จะไปเอาเรื่องคู่แข่ง อาร์เนอ สล็อตนะครับให้คนลิเวอร์พูลกล่าวว่าเคอร์ติส โจนจำเป็นจะต้องเรียนรู้การทำเพื่อทีมในแบบอื่นหลังจากที่ดาวเตะชาวอังกฤษเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เกิดความวุ่นวายหลังจบเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นัดสุดท้ายที่เสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 หลังจบเกมนั้นดังกล่าวนะครับอับดุลไลดูกูเร่กองกลางเอเวอร์ตันฉลองที่ทีมไล่ตีเสมอในช่วงท้ายเกมได้ด้วยการหันไปทำท่าเยาะเย้ยแฟนบอลลิเวอร์พูลซึ่งมันก็ทำให้เคอร์ติส โจนฉุนขาดจนพุ่งไปเอาเรื่องอีกฝ่ายจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความวุ่นวาย ผมชอบมากๆที่เขาแสดงว่าเขาพร้อมสู้เพื่อทีมอย่างเต็มที่แต่มันก็มีวิธีการสู้เพื่อทีมและเพื่อนๆแบบอื่นๆอีกหลายวิธีผมจะคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนั้นและนั่นว่าผมต้องประเมินตัวเองด้วยผมควรที่จะแสดงพฤติกรรมที่ต่างจากตอนจบเกมเช่นกันอาร์เนอ สล็อตระบุทิ้งท้ายนะครับ สล็อตกุนซือเบอร์หนึ่งของโลกในเวลานี้แม้ลิเวอร์พูลสะดุดแต่ฟอร์มตัวรวมยังร้อนแรง อดีตแข้งหงส์แดงได้ยกย่องอาร์เนอ สล็อตสร้างทีมที่สุดยอดแม้พลาดแชมป์เอฟเอคัพไปแล้ว แม้ลิเวอร์พูลนะครับจะเพิ่งพลาดท่าพ่ายกับพีมัตตกรอบเอฟเอคัพและทำได้แค่เสมอกับเอเวอร์ตันในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์แต่สตีฟนิโคอดีตปีกหงส์แดงยังคงเชื่อมั่นว่าอาร์เนอ สล็อตคือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ นิโคนะครับให้เหตุผลว่าการพ่ายแพ้พลีมัธเป็นเพราะสล็อตเลือกใช้ผู้เล่นชุด 2 ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ส่วนผลเสมอเอเวอร์ตันก็ยังถือว่าลิเวอร์พูลเก็บแต้มนอกบ้านได้แถมยังคงนำโด่งเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีก คุณเห็นถึง passion ในตัวของผู้เล่นทุกคนในตอนท้ายเกมดาร์บี้ไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติส โจนหรือใบแดงต่างๆลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในลีกและเป็นทีมที่ทุกทีมต้องไล่ตามนิโคกล่าว สล็อตเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้เพราะลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฐานะแชมป์กลุ่มและเข้าชิงชนะเลิศคาราบาวคัพพวกเขาแพ้พลีมัธในเอฟเอคัพ จริงแต่นั่นไม่ใช่ทีมชุดใหญ่ดูผลงานในลีกยุโรปของพวกเขาดูสิเป็นแชมป์กลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย21คะแนนชนะ7จาก8เกมและแพ้นัดสุดท้ายหลังจากที่สล็อตเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนเพราะเข้ารอบไปแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาคือการได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกเมื่อจบฤดูกาลเพราะนั่นหมายความว่าเขาประสบความสำเร็จ หลายคนรวมถึงตัวผมเองผมเคยบอกว่านี่จะเป็นฤดูกาลแห่งการเปลี่ยนผ่านผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะจบในท็อปโฟร์แต่สล็อตทำให้ทุกคนประหลาดใจด้วยผลงานของเขาดังนั้นณตอนนี้หลังจากที่เราได้เห็นหนึ่งในประตูสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอเวอร์ตันเราก็มีผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก นิโคยังกล่าวถึงประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเจมส์ทาคอฟสกี้ว่าเป็นหนึ่งในประตูที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอเวอร์ตันที่เท่ากับประตูของแบร์รี่ฮอลล์ที่ยิงใส่วิมเบิลดันในปี 1994 ประตูของพอล สไลเอาส์ใน FA คัพรอบชิงชนะเลิศประตูของเวนรูนี่ที่ยิงใส่อาร์เซนอลตอนอายุ 16 ปี ว้าวมันน่าทึ่งมากที่ผู้จัดการทีมสามารถเปลี่ยนแปลงทีมได้ผมเป็นแฟนตัวยงของชอนไดผมคิดว่าเขาทำได้ดีกับเอเวอร์ตันแต่เดวิดมอยเข้ามาเขารู้จักสโมสรเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนบอลและตอนนี้ดูสถานการณ์ของพวกเขาดูสิ เขาทำให้เบโต้ยิงประตูได้และเขาก็ทำให้ผู้เล่นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมันน่าทึ่งมากที่ผู้จัดการทีมและทีมงานสามารถเปลี่ยนแปลงกลุ่มผู้เล่นที่กำลังดิ้นรนได้ แฟนหงส์ทั้งครอบครัวกอร์ดอนรับถูกลิเวอร์พูลโละตอนอายุ 11 ปี แอนโทนี กอร์ดอนนะครับปีกตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยอมรับว่าเขาถูกลิเวอร์พูลปล่อยตัวในช่วงที่อายุยังน้อยพร้อมยืนยันว่าครอบครัวของเขาทั้งหมดนั้นยังคงเป็นแฟนบอลหงส์แดงอีกด้วย ปีกทีมชาติอังกฤษนะครับตกเป็นข่าวว่าถูกลิเวอร์พูลพยายามที่จะซื้อตัวเขาด้วยค่าตัว 80 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่นิวคาสเซิลไม่ยอมขายแถมยังจับนักเตะเซ็นสัญญาชุดใหม่อีกด้วยตอนนี้กอร์ดอนกำลังทำผลงานกับนิวคาสเซิลได้อย่างโดดเด่นนับตั้งแต่ย้ายจากเอเวอร์ตันซึ่งเป็นสโมสรที่ให้โอกาสเขาหลังจากที่ลิเวอร์พูลปล่อยตัวเขาออกจากทีมตอนอายุ 11 ปี แม้ว่าครอบครัวของเขาจะเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลทั้งหมดแต่กอร์ดอนก็ยังคงมุ่งเน้นสร้างผลงานที่ดีกับทีมสาลิกาดง กอร์ดอนกล่าวในรายการ A League of Times One ว่าตอนนั้นผมอยู่กับลิเวอร์พูลและพวกเขาก็ปล่อยผมออกไปตอนที่ผมอายุ 11 ขวบจากนั้นเอเวอร์ตันก็เซ็นสัญญากับผม เขาพูดเล่นเกี่ยวกับครอบครัวของเขาว่าตราบใดที่เราแพ้พวกเขาก็ไม่เป็นไรถ้าผมยิงประตูได้พวกเขาก็จะบอกว่ายอดเยี่ยมเลยแต่เราอยากให้คุณแพ้ครอบครัวของผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ขมขื่นอย่างมาก นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ